อ้าวก็สุขสบายดีทุกท่านเด้อมื้อนี้ก็ส่องบ่าวลาวบ้านบกเนาะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะสบายดีเบิดสุขเบิดคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลาวบ้านบก ซึ่งมื้อนี้แม่นเฮาก็อยู่ที่สวนเกษตรผสมผสานบ่าวลาวบ้านบกเองนี่เนาะ ซึ่งที่มาเฮามาเฮ็ดหยังก็ คือเฮามา ตอนกิ่ง มะนาวเนาะตอนกิ่งมะนาว แต่ว่า เราจะเริ่มขยายพันธุ์อีกเทื่อนึงเนาะซึ่งปีที่แล้วเราก็ขยายออกมาหลายเนาะ ได้สิบซาวเบี้ยเนาะไปปลูกก็ ตายนำก็มีเนาะรอดนำก็มีเนาะแล้วก็ไผไหม้นำก็มีเนาะ <laughs> คือไผไหม้ไผไหม้อย่างใดคืออันมีอัน คน เสียสติเนาะหรือว่าผีบ้าเนาะที่ว่าเสียจากเกิดจากการเสพยาเสพติดเนาะ ไปมีกับพืชกับไผเนาะไปจูดเพื่องแล้วก็ไฟไหม้คอกเพื่องกับเจ้าเนาะแล้วก็เฮ็ดให้ เสียหายเนาะเครื่องปลูกของพังเนาะตายเบิดเนาะ แล้วก็ที่ดินถมคือของเฮาเนี่ยก็ ขุดหนองแล้วมาถมดินเนาะถมดินแล้วก็ มันถมแล้วก็ตายนำเนาะ แต่ตัวรอดก็มีเนาะ ก็ถือว่าได้อยู่เนาะซึ่งมื้อนี้เฮาก็มา ตอนกิ่งมะนาวเนาะซึ่งเราได้ตอนนี้แล้ว เนาะเฮาตอน โดยใช้เคเบิลไทยเนาะมัดเนาะก็ง่ายขึ้นกว่าเก่าเนาะแล้วก็ได้คุยมะพร้าวคุยมะพร้าวเฮาซื้อเอาเนาะราคาสิบพันกีบเนาะตะกี้เนาะ หันตีเป็นเงินบาทก็ประมาณสี่สิบบาทเนาะ ซึ่งเฮาอันก็ใส่น้ำไว้ตั้งแต่เดือนพุ่นแล้วเนาะของ คุยมะพร้าวเฮานี่ ใส่น้ำไว้ตั้งแต่เดือน นี่ ต้นมะนาวซึ่งใกล้เข้าฤดูฝนเนาะก็สิมีแคนเกอร์เข้ามาเนาะก็เลย สิไปหาแนวมาสีดแล้วเนาะบัดนี้หาปูนแดงเนาะมาสีดเนาะเพิ่นว่า มาสีดมันสิเซา นี่ มะนาวงาตัวนี้หักเนาะมันใกล้กัน ต้นตัวนี้แม่นเราบ่ได้ตอนเนาะเพราะว่ามันอยากคือบ่อยากงามปานใดนะเราก็เลย ปะมันซะก่อนเนาะ เนาะสวนเนาะทางนี้เราก็ไปตอนเนาะคือกัน นี่เนาะ เราก็เรียนรู้ไปนำกันนี่เนาะเราก็บ่ได้ว่าเราเป็นหยังดอกเนาะเพราะว่าเราเคยตอนอยู่ มีตัวทางได้แล้วก็ตัวทางบ่ได้เนาะก็ โดยเรียวรวมแล้วเราก็พอสิรู้อยู่ว่าสาเหตุมันบ่ได้เนี่ยญ้อนหยังเนาะ ลางเทื่อคือยามฝนแบบซี้เนาะเราไปปิ้นอันนี้เนาะ ปิ้น ง่าอันนี้เนาะขึ้นนี่ ปิ้นปะอันทางเราปาดนี่นะขึ้นจังซี่แล้วเวลาฝนตกแล้วน้ำมันสิชุ่มอยู่นี่เนาะแล้วก็เฮ็ดให้มันบ่ออกรากแล้วก็เน่าได้เนาะ ลางเทื่อมันก็แห้งโพดก็มีเนาะ ทั้งเทื่อก็เกิดจากเฮาขูดเนื้อเยื่อนี่นะ บ่เกี้ยงบ่ยังเนาะขูดอัน เนื้อเยื่อตัวมัน เส้นลำเลียงอาหารมันมันก็เลยบ่ออกหากให้เนาะ นี่คือตัวนี้ตอนนี้เนาะ เราต้องเบิ่งกับสิบ ตุ้มตอนเนาะแต่ว่าสิติดหรือบ่ติดอะไรนั่นก็ บ่ฮู้เนาะยังต้องติดตามกันต่อไปเนาะ ซึ่งในสวนเฮานี่ก็หญ้านี่ก็ที่เห็นนั่นนี่ก็ ว่ายังบ่ได้ตัดเนาะเพราะว่าเฮาสิตัดให้งัวมื้อละหน่อยเนาะ ถ้ามันยาวๆกว่านี้ก่อนเนาะนี่ก็เป็นมะม่วงเนาะมะม่วงสามฤดูที่ เฮาขยายพันธุ์มาจากต้นเมมันต้นนั้นเนาะต้นตัวนี้ ต้นตัวนี้เนาะ ที่ยังม่วงเจ้าต้นมะม่วงยังบ่จักเนาะแต่ว่าเฮามาทมกิ่ง เนาะ ต่อเสียบยอดนี่เสียบบ่แล้วเนาะ เป็นสามฤดูเบิดนี่ แต่ว่าต้นของมันเองบ่เป็นหมากเนาะ ต้นคนอื่นน่ะเป็นต้นเพิ่นละบ่เป็นเนาะ นี่มะม่วงเฮา รูปร่าง อันนี้ก็ต้นหมากกระทันเนาะ ภาษาฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นหยังพุชาบ่ ก็บ่ได้แซ่บเนาะกระทันปลูกไปซื่อๆเนาะพออัน ไว้ให้แบะกินกันเราเลี้ยงแบะกันเนาะแล้วก็เป็นห่มซื่อๆ บัดมันใหญ่ขึ้นมันก็เป็นห่มเนาะ มะม่วง เนาะเขาก็ตัดหญ้าตัวนี้เนาะไปให้งัวตัดไปตัดไปเนาะแล้วก็ฮุบใส่กระเป๋าไปให้ โอเคเนาะสำหรับมื้อนี้เราก็มีอัปเดตว่าเรามาเบิ่ง สวนผักนาวเนาะมื้อนี้เนาะ มีเพียงส่ำนี้เลย เป็นจังได๋นั้นก็ติดตามกันอีกอันนี้ก็คือหมากก็ละมุด ละมุดเนาะ ปลูกฮักวัง สองปีเนี่ยเนาะหมากละมุดตัวนี้เขาบ่ได้ปลูกดนได้ มันก็เริ่ม เนาะก็สิมาหา กำจัดหญ้าเลยเนาะเต็มเบิดนี่ นี่ก็กล้วย ออกเครือ เราตัดปีไปไวๆเนาะยันหมากมันบ่ตึง กล้วยอยู่สวนเฮาเนี่ยเฮาเน้นหมากตึงบ่เน้นลายเนาะ น้ำหงหมดเลยเนาะเนาะเฮาก็ต้องได้แหละ บายออกเนาะ เนาะกอไผ่เฮาสิตาย ไผ่สร้างมน แส่น้ำเลย โตมันงามก็งามขึ้นเนาะนี่เนาะ คือแบบนี้มันก็สามารถสู้กับหญ้าได้แล้วเนาะ บ่จำเป็นต้องเสียก็ได้เนาะปล่อยปะเลยนะว่าเสีย คันตกแรงตกยังก็บ่หดก็ยังบ่ตายเนาะ ถ้ามันใหญ่แบบนี้แล้วเลย คือตัวนี้ก็ ใหญ่ขึ้นเนาะ ทางนี้ก็ใหญ่ขึ้น ตั้งแต่เดือนสิบเอ็ด สิบสอง ตัวนี้ก็แม่นเนาะไผ่สร้างไฟ ส่วนอันนี้ก็เป็นไผ่สร้างมนเนาะไผ่สร้างมนที่เฮาอัน เพาะอันเมล็ดนั่นเนาะ กาโดยเม็ดมันนั่นเนาะ มันหลายๆต้นออกอยู่นำกันตัวนี้เนาะ แต่เฮาก็บ่ได้แยกออกเนาะให้เป็นต้นเดียวเลย ส่วนต้นนี้เนาะถือว่า พัฒนาดีกว่าหมู่เนาะ <laughs> นี่ออก หน่อพวกใหญ่เนาะ นี่ หน่อใหญ่กว่าหมู่เลย งามต้นนี้เนาะ อีกสองสามปีเราก็สามารถใช้ลำมันได้แล้วเนาะกอไผ่สังมน เบิ่งทั้งนี้มัน น้อง ไหนาเขาเนาะ ซึ่งเขาปล่อยปลาดุกปลาปากปลายังใส่ทั้งกันเนาะ นี่ ซึ่งเข่าโตที่มันแตกออกก็แตกเนาะโตมันบ่ได้แตกก็ บ่ได้แตกเนาะเพราะว่ามันหวานแล้วมันบ่เป็นเนาะ ซึ่งปลาในนี่มันเราสามารถเอาไปกินได้แล้วเนาะเนาะในหนองนี่เนาะ อันนี้ก็ดินที่มันสไลด์มันเพ มันยังก็ ยังพอได้แปลงเถื่อเนาะเพราะว่า มันยังมีน้ำบัดตกแรงพุ่นเนาะจะ ดัดแปลงรถไถนาเดินตามนี่สามารถดุดอัน เป็นแบบว่า หามีพานดันดินเนาะ เอาจะดันดินเนาะในไหนานี่แหละเนาะไปอัน บ้านกันไถนาเนาะแบบซี่เนาะ ก็บ่แม่นว่าสิปล่อย ปะละเลยแบบซี่ดอกเนาะ แต่ก็สิเฮ็ดอยู่เนาะ แต่ตอนนี้ก็ยัง เฮียถ่ายเฮียจบเนี่ยเนาะเพราะว่ามันยังบ่ว่างแฮง นี่เนาะกล้วยเฮาปลูกก็เริ่มแตกใบขึ้นแล้วเนาะ มีการใส่พุ่นขี้หมู ส่วนของหมูเฮาก็อัปเดตมาแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ เฮาก็บ่ได้สิอัปเดต เบื้องหลายเนาะเพราะว่า จาก อี พี ที่แล้วเฮาทำการก่อ คอกเนาะก่อดินบล็อกเนาะ ซึ่งมื้อนี้เฮาก็ มาเบิ่ง ว่ามันไปฮอดไสเนาะซึ่งเฮาบ่ได้อยู่สองอาทิตย์เนาะไอ้ปอนเป็นคนสืบต่อเฮ็ดเนาะ กกล้วยก็ยังบ่ได้หอบเนาะน้องสะเนาะ ถ้าหอบน้องสะนี่ก็ถือว่าจบเนาะภารกิจในการปลูกต้นกล้วยเฮา ต่อไปก็ปลูกต้นไม้กินหมากแนวอื่นเนาะ คือจังซี่เนาะไอ้ปอนเราเฮ็ดแทงน้ำเนาะแต่มันก็ยัง ใช้การบ่อยากได้เนาะ เนาะต่อกอกน้ำให้หมูนั่น อืม อันนี้เป็นหมูพันธุ์เนาะอันนี้เป็นหมูลาด หมูลาดว่าไงก็คือหมูพันธุ์พื้นเมืองเฮานี่เนาะ หมูพันธุ์ก็เป็นพันธุ์มาจาก ต่างประเทศหรือว่ามาจากบ่อนอื่นเนาะ อืม หมูตัวนี้มันเขาใส่หรือว่าอาหารเนาะเกลือมัน เนาะมันกำลังกินน้ำหมู ส่วนทั้งนี้แม่นเฮาใช้อัน น้ำล้างขี้หมูออกมาเนาะเบิ่งดูเนาะข้าวก็เจ้าเริ่มงามแล้วเนาะ มันไหลอันไปใส่น้องก็เจ้าเพราะมีปลาเนาะ เพิ่งมาเบิกปลาก่อนผู้ หลายอหลีเนาะ เฮาสิลองเอาเบ็ดมาเก่งเนาะเบิ่งเนาะว่า สิได้บ่ ปลาแล้วก็กบนั่นกบน้อย น้องที่หมูเนาะ ปล่อยน้ำมันไหลไปพุ่นเนาะปล่อยมันออกไปนอกมันไหลมาใส่อัน หญ้ามันงามอยู่ดินเฮานี่เนาะ แต่มันก็บ่แม่นว่าน้ำบ่ไหลมันก็ซึมไปมันก็สิงาม ทั่วกันนั่นแหละเนาะมันก็บ่แม่นงามบ่ได้บ่อนหนึ่ง เสียงเขาทางด้านข้างเจ้าก็กำลังเขียวเนาะแต่หากหว่านปุ๋ยเนาะ ปุ๋ยก็แพงเนาะปีนี้เนาะ โพดโพขนาดเนาะเฮ็ดหยังก็บ่ได้เลยแพงแพง ส่วนน้ำในหนองเฮานี่ก็ เต็มเหยียดเลยเนาะ ถือว่า บ่เกินนี่แหละเนาะบัดนี้ บัดฮอดยามอัน ใกล้เฮาสิใกล้เกี่ยวข้าวเฮาสิปิดน้ำเนาะสิเอามันขึ้นกว่านี้อีกเนาะเพราะว่าเฮาย้านน้ำมัน เบิดผลหน้าพ้นเลย มันสิอันนั้นเนาะมันจังได๋วะ มันสิแห้งเนาะแล้วเฮาสิปิดให้มันท่วม จนคุ้งหัวสิงไข่เนาะคุ้งตะพังหัวสิงไข่นี่เลย แล้วบัดแล้วให้มันค่อยๆลดลงเองเนาะเพราะว่าเพื่อฮอด ยามพ้นยามมันบกเด้เนาะ แต่ความหมายมันบกก็บ่แม่นว่ามันสิบกเบิดโลดเนาะมันสิก็เหลือ น้อยๆนึงเนาะบ่ละน้อยบ่ละน้อยจังซี้นะ มันก็พอดีกระเทิดเนาะใช้การบ่ได้ มันฮอดยามแล้งเราก็สิเริ่มแปลงนี่แหละแปลงกันบ่อนมันเป็นเหวเป็น โศกบ่อนมันน้ำไหลเนี่ยเนาะ เดี๋ยวนี้มันยังเฮ็ดบ่ได้เนาะมันเปียกมัน ชุ่ม เอารถมาก็รถคาเนาะเสี่ยงโพด คือว่าเราแปลงแล้วก็ฝนตกมามันก็เพอีกเนาะคือแบบสิเนาะเราเคยแปลงมาตั้งหลายเทื่อเนาะนี่เนาะมันก็เพอีก ถ้าแปลงบัดเดี๋ยวบัดยามฝนมันเซาก็ทิดก็จึงแปลงเนาะ นี่คือแบบสิ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็ จบการไลฟ์เพียงเท่านี้เนาะไลฟ์สดเพียงเท่านี้เนาะ ไลฟ์สดก็เป็นรายการครั้งทำอิฐเนาะสำหรับการเราไลฟ์อยู่ใน หน้าเนาะถ้าว่ามันตอบโจทย์ครับผลดีเนาะจากการที่เราอัพคลิปเนาะ เราก็สิพยายามไลฟ์แบบนี้เนาะเพราะว่า มันบ่ได้ตัดคลิปเนาะแล้วก็ มันลงคลิปไวเนาะแล้วก็สะดวกสบายเนาะถ้าว่ามัน เบิ่ง smooth เนาะบ่กระตุกบ่หยังเนาะเราก็สิ เฮ็ดแบบนี้เนาะ แต่คลิปนี้เราก็สิขอ จบแล้วก็ลาพี่น้องเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจกันคลิปครั้งต่อไปของพวกเราเนาะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเนาะพบกันคลิปหน้าขอบใจที่รับชมรับฟัง